นี่แหละใจที่ไม่ตายอาศัยบุญอาศัยกุศลเป็นเครื่องพึ่งพิงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญความดีงามให้มีทั้งเรือนกายให้มีทั้งเรือนใจอย่าปล่อยวางข้างใดข้างหนึ่ง ทางกายเราก็วิ่งเต้นขวนขวายหามาเยียวยารักษาธาตุขันธ์ของเราจนกระทั่งชีวิตหาไม่ ในทางจิตใจก็หาอรรถหาธรรมหาความดีงาม <coughs> จากการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา เข้ามาอุดหนุนจิตใจของเราใจก็มีที่เกาะที่ยึดใจมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจย่อมชุ่มเย็น เมื่อใจชุ่มเย็นแล้วอยู่โลกไหนก็ชุ่มเย็นและแน่ใจว่าจะไปสู่โลกที่ชุ่มเย็นร่มเย็นไปตลอด เช่นอย่างมนุษย์นี่ก็ร่มเย็นในฐานะของมนุษย์